เรามาดูในหัวข้อนี้ครับนะเขาให้เอาสิบสี่นี่ครับลบจากเก้าเดี๋ยวเราจะลองทำการลบแบบง่ายๆนะครับเป็นวิธีที่ เหมือนกับการทอนเงินนะครับนะ สิบสี่ลบเก้านะครับเรามาดูที่หลักหน่วยก่อนนะครับนะหลักหน่วยนี่เป็นยังไงครับ หลักหน่วยเนี่ยมีสี่นะกับเก้านะครับถ้าเราต้องการซื้อของมีเงินอยู่สี่บาทนะเดี๋ยวดูฟังดีนะครับถ้าเราต้องการซื้อของมีเงินอยู่สี่บาทแล้ว แล้วของนั้นราคาเก้าบาทซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องยืมมาอีกหลักหนึ่งนะก็คือเอาเอาเหรียญสิบมาเอาเหรียญสิบมาซื้อมาซื้อของเท่าไหร่ครับเก้าบาทนะเอาเหรียญสิบของหลักเนี้ยนะครับมาซื้อของเก้าบาททอนกี่บาทครับ เอาเหรียญสิบให้เข้าไป ราคาของเก้าบาททอนมาหนึ่งบาท ทอนมาหนึ่งบาทใช่ไหมครับเอามาบวกกับสี่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ได้เป็นห้า เห็นไหม ยากไหมครับนะ มีเงินอยู่สี่บาทนะครับต้องการซื้อของเก้าบาทนะเอาเหรียญสิบมาจากอีกหลักหนึ่งเห็นไหมเอาเหรียญสิบมาซื้อของเก้าบาทนะครับแล้วยังไงครับ ทอนหนึ่งบาทนะเอาบวกสี่บวกหนึ่งได้ห้านะครับ อ่าเรามาดูอันต่อไปเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะครับเรามาดูที่หลักหน่วยนะครับ ต้องการซื้อของเจ็ดบาทมีเงินอยู่สามบาทเห็นไหมครับนะซื้อได้ไหมซื้อไม่ได้นะครับยืมหยิบเหรียญสิบมานะหยิบเหรียญสิบมาหนึ่งเหรียญอันนี้จากสองเหลือเท่าไหร่ครับเหลือหนึ่ง ถูกไหม เห็นไหมครับ เหรียญสิบเหลือหนึ่งเหรียญนะครับ เอาเหรียญสิบตัวนั้นมาซื้อของเจ็ดบาทเหลือเท่าไหร่ครับเหลือสามบาทนะ เพราะฉะนั้นของมีเงินที่เหลือเท่าไหร่ครับ ตรงนี้เหลือเป็นหกบาท ถูกไหม นะเพราะว่าเหรียญสิบนะซื้อของเจ็ดบาททอนสามบาทนะครับเอาบวกกับของเดิมสามบาทก็เป็นหกบาทนะครับเอาหนึ่งชักลงมานะ ในทำนองเดียวกันอันนี้ก็เหมือนกันมีเงินอยู่หกบาทซื้อของแปดบาทใช่ไหมครับหยิบเหรียญสิบจากอันนี้มาอันนึง จากหกเหรียญก็เหลือห้าเหรียญ นะครับ เอาเหรียญสิบมาซื้อของแปดบาททอนเท่าไหร่ครับทอนสองบาทนะบวกสองนะบวกสองที่หลักนี้ นะบวกสองที่หลักนี้หกแล้วเจ็ดแปดนะครับ นะตรงนี้มีตัวมีตัวลบไหมไม่มีนะครับห้าชักลงมานะครับเลื่อนขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ แปดสิบสองลบสี่สิบสี่นะครับนะ มีเงินอยู่สองบาทใช่ไหมครับนะมีเงินอยู่สองบาททำไมครับซื้อของสี่บาทซื้อได้ไหมไม่ได้เหมือนเดิมนะครับหยิบเหรียญ สิบบาทมาเหรียญหนึ่งนะ ตรงนี้จากแปดเหรียญเหลือกี่เหรียญเหลือเจ็ดเหรียญนะจากแปดเหรียญเหลือเจ็ดเหรียญหยิบเหรียญสิบบาทมาซื้อของสี่บาททอนเท่าไหร่ครับทอนหก หกบวกสอง กับของเดิมที่มีอยู่นะหกบวกสองเป็น แปดนะ เจ็ด เจ็ดลบสี่นะสี่แล้วห้าหกเจ็ดใช่ไหมนับต่อไปเลยสี่แล้วห้าหกเจ็ดอันนี้เป็นสามสิบแปด นะไม่ยากนะครับ นะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มีเงินอยู่สี่บาทต้องการซื้อของห้าบาทซื้อไม่ได้นะหยิบเหรียญสิบของตัวนี้มานะของตัวนี้จากหกเหรียญก็เหลือห้าเหรียญใช่ไหมครับหยิบเหรียญสิบมาซื้อของห้าบาทเหลือกี่บาทเหลือเหลือกี่บาทครับ เหลือห้าบาทนะ ห้าบวกสี่เป็นเก้าใช่ไหมครับตรงนี้เหลือห้าเหรียญซื้อได้ไหมซื้อของหกเหรียญได้ไหมหยิบหยิบแบงค์ร้อยมาหนึ่งใบนะครับซื้อของเท่าไหร่หกสิบบาทเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่เหลือสี่สิบ สี่สิบบวกห้าสิบก็เป็นเท่าไหร่ครับเก้าสิบ นะ เห็นไหมเห็นไหมครับ โอเคนะ ตรงนี้หมดไปถูกไหมครับเพราะถูกยืมไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับมีของสองบาทนะครับ มีมีเงินอยู่สองบาทซื้อของเจ็ดบาทซื้อไม่ได้นะ หยิบอะไรครับ หยิบอะไรครับหยิบเหรียญสิบบาทมาหนึ่งเหรียญจากสามเหรียญเหลือสองเหรียญนะเอาสิบบาทมาซื้อเจ็ดบาทเท่าไหร่ครับทอนเท่าไหร่ทอนสาม สิบซื้อเจ็ดทอนสาม นะครับทอนสามบวกสามบวกสองได้ห้า เห็นไหม นะ อันนี้ก็เหมือนกัน ซื้อได้ไหมมีอยู่สองบาทซื้อแปดบาทซื้อไม่ได้นะครับหยิบอันนี้มานะ หยิบอันนี้มาสิบ ก็คือหนึ่งร้อยถูกไหม อันนี้หนึ่งร้อยอันนี้ก็เหลือหนึ่งถูกไหม หนึ่งร้อยลบแปดสิบเหลือเท่าไหร่ครับเหลือยี่สิบ ยี่สิบบวกยี่สิบเป็นเท่าไหร่ครับสี่สิบ อ่า อันนี้หนึ่งร้อยไม่มีไม่มีตัวลบแล้วชักลงมานะครับ ถูกไหมครับ เรียบร้อยนะครับนะ การลบอันนี้เป็นการลบแบบทอนเงินนะครับง่ายๆนะครับ